โคเคนกันนะครับ เศรษฐกิจแย่ถึงขั้นต้องขโมยโคเคนแล้ว ไอสัตว์เอ้ยอย่างนี่แม่งยิงกันนะครับหนึ่งคนกับพ่อค้ายานะครับเอ้ย <laughs> หนึ่งคนสู้กับพ่อค้ายาทั้งแก๊งนะครับมาดิ อ้าวเฮ้ย น่าอ้าวเฮ้ยพี่ยิงเอาเป้าเอาเป้าโอ้โหไอชิปเลือดเลือดเลือดเหลือเดียวละ ยิงครับยิงยิงคูยิงคูนี่แน่เฮ้ยเจอละไอ้เหี้ยอือหือมันยิงแม่นนะเนี่ย บอทเกมนี้แม่งเล่นบอทเกมนี้ไม่ธรรมดานะครับแม่งยิงไกลขนาดนี้ยังยิงโดนอ่ะจะตายแล้วเนี่ยตายแน่เลยตายก็ซวยแล้ว ยิงก่อนไม่ drop เอ้ยโอ้อยู่อย่างงี้ผมว่าตายแน่ผมบุกเข้าไปดีกว่าไอ้เหี้ยโดนยิง ไปลูก go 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 เอ้ยเหี้ยไปโดนยิงโดนยิงไอ้สัสเอ้ยเชี่ยมันยิงแหม่มาแล้วเว้ยพี่มาแล้วน้องเอาเป้าเออคว่ำคว่ำ เอาเอานี่อืมกวาดเหลืออีกสองคนครับอีกสองคนไป พ่อค้ายานะครับถล่มแก๊งพ่อค้ายา เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเอ้ยอ้าวยิงมาจากไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย อ๋อตรงนู้นแม่ นี่ headshot อ้าว งง headshot อ่ามาดิ อยู่ไหนวะ นี่ครับเราแต่งตัวแบบ full option นะ เฮ้ยไหนวะ ไม่เห็นเลยวะ ยิงควร เอาไงดีวะไปไปยินแม่งแล้วไปแล้วโอ้โหตัวมีแต่แผลนะครับ ตายยังวะ มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมาละเสร็จกูนี่ <laughs> ตายไส้น้องโอเค เก็บของกันมานะครับเก็บเงินเก็บกระสุนก่อน โอเค let's go ลุย แม่งมีฮาร์เลย์ด้วย โอเคครับไป กำลังเข้า เฮ้ยเชียบหลบก่อนหลบก่อนหลบหลบเออหลบก่อน ชิบหายละมันมาละ ตอนนี้เราอยู่ในมุมอับนะครับจะสู้ได้ไหมวะเนี่ยสู้ทั้งแก๊งเลยเนี่ยคนเดียวด้วย โอ้แม่ง อ้าว เฮ้ยเผลอออกเหรอ เผลอออกมานอกห้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าไปเข้าไป แม่งอะไรวะ หลบก่อนเออหลบก่อนเว้ย What the what the อ้าวไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยล้มล้มนี่ headshot เอาเอาเป้าหนึ่งคนนะมา อีกคนเว้ยอีกคนไหนวะมุมห้องมุมห้องมุมอับด้วยเฮ้ย ชิบหาย มันบอกว่าตายนะครับตายเออนี่ล้มเรียบร้อยนะครับ คนหนึ่งคนก็สู้ได้เว้ย มาละ นี่ นี่เรียบร้อยนะครับ เราจะใช้กล้องอินฟราเรดดีกว่า ใช้ได้ไหมวะอ้าวใช้ไม่ได้เหรอเฮ้ย กล้องอินฟราเรดใช้ไม่ได้วะ อะไรวะ นี่กล้องอินฟราเรดเห็นหมดนะครับนี่ มาดิเออ เห็นแล้วครับแหมมันดีอย่างนี้นี่เอง นี่ ฮ่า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 เสร็จพี่ นี่โคตรโกงไอ้เหี้ยไม่โกงนะครับอย่างว่าแหละคนหนึ่งคนจะสู้กับคนเป็นสิบก็ต้องอย่างนี้แหละนะ อย่าโกรธกันนะจ๊ะที่รัก ขโมยยานะครับอ้าวไหนวะเนี่ยเหรอ ได้ละได้ยามาละยาชิ้นแรกนะครับขอเก็บตังค์ก่อน โอเค ไป ไปเร็วไปเร็ว โอเคครับไป โอเคครับเราจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะ พิกัดต่อไป เอ่ออยู่ไหนดีวะอันนี้คืออะไรเนี่ย วีดนะครับไอ้ยาเราจะไปเอาน้ำน้ำใบกระท่อมนะฮะ นี่ไปเร็วนะครับไปรับน้ำใบกระท่อม <laughs> เฮ้ยมันมาเป็นแก๊งว่ะเฮ้ยแก๊งมันมาไอ้สัตว์ นี่เนี่ยยิงถล่ม นี่ นี่นะเว้ยแก๊งมันมานี่ว่ะสีแดงคือแก๊งมันอะไหนวะคันนั้นแน่เลย เอาเอาเป้าเอาเป้า แม่ล้มไอ้สัตว์เฮ้ยมันมาละกูว่าหนีก่อนดีกว่า มันจะมาเรื่อยๆครับไม่หยุด กูไปละ โทษนะน้องเศรษฐกิจไม่ดี ต้องปล้นกันเองแล้วแหละน้องเอ้ย เสียใจ นี่นะครับกัญชาหรือจะสู้โควิดนะครับ เฮีย แม่งใบกระท่อม ใบกระท่อมหรือจะสู้โควิดครับ ช่วงนี้การจ้างงานไม่มีนะครับ ประกันสังคมก็ต่อแถวยาวนะครับแหมปล้นกัญชาเลย แหมไปแล้วไปแล้วโอ้โห แม่นะครับขี่ฮาร์เลย์นะฮาร์เลย์หรือ chopper วะ เอาเหอะสองล้อเหมือนกัน อ้าวเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับไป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  ชิบหายละอันนั้นเป็นแก๊งศัตรูนี่หว่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปบุกไม่ได้นะต้องเนียนๆไปก่อน มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเค มาครับ เราจะบุกด้วยปืน เอ เค นะครับคาราชนิคอฟ ปืนแห่งยุคสงครามเย็น จะสู้กับแก๊งนะฮะ มาละมาละเอาเอา ไม่ไงมึงเออคว่ำคว่ำ ไอ้เหี้ยแม่งเสาบัง แม่งโชคดีจังเลยน้อง เปิดประตูไงวะ มาอีกละมาอีกคนนึงละมาอีกคนนึงละมาอีกคนละนั่นไงเอาดิครับโอ้ น่าเออ อ่ะเฮ้ยแม่งรถบังว่ะ ไม่ต้องลุกแล้วเออนอน จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยประตูปิดทุกอันเลยวะเฮ้ยมันยิงละ ปีนได้ไหมวะ ปีนได้ไหมปีนไม่ได้วะ ชิบหายต้องหาทางเข้า มันมาเรื่อยๆเลยเนี่ย นี่ นี่ครับมาดิครับพี่คนเดียวก็ทั้งแก๊งนะ ไอ้เหี้ยบุกก็ได้ละมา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  มาอยู่ไหนวะ เราคงต้องใช้กล้องนี่ครับถ้าไม่ตาย thermo scan ปิ๊บเห็นหมดนะนี่ตาทิพย์ของเรานะครับ นี่โหมดโหมด Predator <laughs> เฮ้ยเชี่ยอยู่ข้างหน้าเราคนหนึ่งนี่หว่า เสียงแดงยังมาไม่ถึง ไม่เป็นไรยังไม่มีใครนะครับแต่ใช้โหมดนี้ข้อเสียคือเราจะไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เห็นละ นี่นะ นี่ ข้อดีข้อดีคือมันจะเห็นเสียงจะเห็นคนนะครับแต่เราจะไม่เห็นที่กำบังว่ะเอาออกดีกว่า เราจะไม่เห็นจุดที่กำบัง แม่งมามันแห่กันมาเยอะจังเลยว่ะ เอาละมาอีกคนนึงละเอาไงดีเว้ยโดนล้อมว่ะ นี่ ล้มไปซะน้อง นี่สู้พี่ได้เปล่า เฮ้ยเชี่ยแม่ง อืม แม่งเอ้ยเลือดเหลือแดงแล้วว่ะตายแน่เลยคนเดียวเนี่ย คนเดียวก็เสียวได้เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยมาอีกคนนึงว่ะ มาดิ ยิงขู่ไปก่อนนะครับยิงขู่ไปก่อน มีคนเดียวต้องทำแบบชั้นเชิงนะครับไอ้เหี้ยมันยิงว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไหนวะไหนวะ แดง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  นี่แน่น้อง นี่นี่นี่ ไม่รู้ซะแล้วว่าพี่เป็นใครนะครับ อือหัวหลุดอ้าวเฮ้ยมาอีกแล้วมันมาแบบ infinity เลยว่ะต้องรีบขโมยแล้วไม่งั้นแม่งกระสุนหมดก่อนแน่ไอ้พวกนี้แม่งมาเรื่อยๆเว้ย แก๊งมีกี่คนวะเนี่ย อย่างว่าแหละครับไม่เลือกงานไม่ยากจนนะฮะไม่มีงานทำก็มาเป็นแก๊งค้ายาได้เวรกรรม เศรษฐกิจดีจริงๆลีกลีกเอ้ย ลูกจ้างเยอะว่ะ โอ้แม่งลูกจ้างอีกคนนึงแล้วลูกจ้างลูกจ้างแก๊งค้ายานะครับ เย้ย งานดีๆมีไม่ทำไอ้สัตว์ แม่งเฮีย ไหนวะ งานดีๆมีไม่ทำ เป็นแก๊งค้ายาทำไม fuck you fuck you นี่มึง fuck you ไปแล้วเข้าละเอ้ยสำนักงานใหญ่บุกสำนักงานใหญ่นะครับ เข้ามาในตึกแล้ว เราจะต้องใช้กล้อง ตรวจจับความร้อนนะ ปึ๊บแน่ เจอแล้วโว้ย อ้าวไม่ตายวะ เฮ้ยมันมาละ นี่ กล้องตรวจจับความร้อนนะครับคิดแล้วว่าพี่จะบุกมาโดยไม่ได้มีแผนอะ นี่ครับระดับเราต้องมีแผนมีชั้นเชิงนะมาคนเดียว จะเดินเข้าไปดุ่มๆได้ยังไงเฮ้ยเชี่ยเชี่ยมีปืนไอ้สัตว์ แม่งรู้สึกจะเป็นแมกนัมแล้วเนี่ย โอเคไป เฮ้ย ไหนวะ มีเปล่า สแกนแล้วไม่พบสิ่งมีชีวิตนะโอเคเอาออก แน่นะฮะเรียบร้อย thank you very much นี่ ยิงอีกนัดเพื่อความชัวร์นะครับไม่ได้ซาดิสแต่ต้องทำใจไป แม่งกัญชาล้วนๆเฮ้ยวีดนี่มันใบกระท่อมนี่หว่า โอเค โอเคครับมันมันมาละแก๊งไหนวะ เห็นมันวงกลม โอเคครับไปละ กูไปละกูไม่รอละไอ้สัส แก๊งมึงหรือเปล่าวะเนี่ยอยากฟื้นเลือดนี่ต้องฟื้นที่ไหนวะเฮ้ยแก๊งหรือเปล่าวะแก๊งมันเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าบังต้องขอรถต้องหารถต้องหารถ หารถก่อนหารถก่อน หารถเร็วหารถเร็ว
Amor, ¿se te antojan unas cervecitas y unas empanadas?
หารถก่อนนะครับเอาคันไหนดีวะคันที่มันแรงๆคันนี้แล้วกัน ขอยืมรถหน่อยนะน้อง โอเคเราจะไปขโมย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โคเคนนะครับจัดไปครับโคเคน โอ้ยโคเคนเว้ยเฮ้ยไปเร็ว เอาพี่ชนทำไมล่ะ อืม โคเคนครับขโมยโคเคน มันอยู่ไว้ปล่อยมันนะมันยังไม่รู้จุดแดงๆนั่นคือแก๊งศัตรูนะครับยังไม่รู้ว่าพี่มาพี่ไปก่อนละพี่ไม่บวกละ พี่พี่เจ็บนะพี่เหลือเลือดแค่ครึ่งเดียว เดี๋ยวนะไหนไหนไหนละแวะร้านขายปืนได้ไหมเนี่ย ร้านขายปืนแวะ ammunition โอเค แวะร้านขายปืนซะหน่อยนะครับ นี่นะจะทำการใหญ่ใจใจต้องนิ่งไป แวะร้านขายปืนนะครับ สวัสดีนี่นะครับผู้สนับสนุนรายใหญ่ อาวุธปืนไม่อั้นให้เลือกสรร อันนี้ปืนปืนจีนนี่หว่า Chinese แน่โอเคปืนจีนบ้างลองลองลองไอสัตว์ โอเคซื้อกระสุนมานะครับแล้วก็เราจะมาแต่งปืนซะหน่อย magazine ขนาดใหญ่โอเคพร้อมสงครามรูปแบบใหม่ scope scope เอาดีไหมวะ scope จะดีไหมวะอ่ะเอาลองจัดดูนะครับไม่เป็นไร เรามีเงินไม่อั้น grip grip นี้เอามาทำไมเนี่ยมันเพิ่มอะไรวะ accuracy เฮ้ยแต่ปืนนี่มันเบาไปว่ะ จะเอาไม่เอาอะปืนนี้เบาไปนะครับดูความแรงแล้วตะกี้ไม่ทันดูความแรง อันนี้เป็น marksman rifle นะฮะอืม จี สามสิบหก ซี มันก็เอ้ยแต่ปืนกลมันก็ประมาณนี้แหละไม่เป็นไร
Serial numbers.
อืมสีอะไรดีวะ ต้อง สีทองไหม เออนี่สีทอง สีทองดีกว่าเออนะฮะโอเคแล้วก็กระสุนซื้อไปหมดแล้ว โอเคครับ เราก็จะมาซื้อกระสุน เอ เค เผื่อก่อนเผื่อไว้ก่อนนะอืม ความจริงก็อยากได้ เอส เอ็ม จี อยู่ไงเนี่ยเออเอาไว้ก่อน เออซื้อไว้ก่อนนะครับ drum magazine ดีกว่านี่ ยิงกันแบบหูดับตับไหม scope เอา อันนี้คืออะไรเนี่ย ไอ้ยะปืนทองนะครับจัดไปนะครับแหมโอเค อ่ะโอเคได้ของที่ต้องการแล้วก็ซื้อเสื้อเกราะซะหน่อยดีกว่า ไหนๆจะบุกแล้วต้องซื้อเสื้อเกราะ ammunition โอเค
Dangerous world. That will help.
โอเคครับ โอเค เฮ้ยทำไมมัน เออโอเคละ ซื้อเสื้อเกราะนะครับ มาสักนิดนึง เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยชักปืนชักปืนแม่งเผลอหยิบกำหยิบกำปั้นโอ้โห แม่มาตอนทีเผลอนะครับ อืม แล้วเราจะเปลี่ยนปืนยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะเราจะเปลี่ยนปืนยังไงวะ เดี๋ยวนะเราจะกดเปลี่ยนแบบเปลี่ยนยังไงอะ ไอ้เหี้ยจะเอา เอ็ม พี ไฟว์ หยิบไม่เป็นไม่เป็นไรปืนนี้ไปก่อนมาละมันมาละ นี่นี่เรียบร้อยนะครับ โอเคมันจะมาบุกกันละ มันรู้แล้วว่าเราอยู่ไหนอันนั้นก็แก๊งมันอีกคนนึงมาที่จะต้อนรับ ต้อนรับด้วยเศรษฐกิจที่ไม่แย่ที่ไม่ดีนะมา กระสุนนี้ อ้าวเฮ้ยไม่มา ไม่มาพี่ไปหานะ ไอ้เหี้ยขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยนี่แน่ล้มเลยดีพี่ต้องการมอเตอร์ไซค์ อื้ออื้ออื้อล้ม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 ไม่ต้องลุก แม่งโอ้โหใส่สงสัยใส่จตุคามแน่เลยวะไม่ตายด้วยอ้าวตายละอะไรวะ โอเคครับนี่ chopper ไปละขอบคุณมาก thank you teacher แหน่ได้ปืน เอ็ม พี ไฟว์ ด้วยเว้ย มีคนยิงตามหลังเราหรือเปล่าวะ นี่นะมาละแม่เท่จริงๆนะครับ ขโมยโคเคนเฮ้ยโดนยิงไงตัด ฟิวฟิวฟิว <laughs> แม่งโดนไล่ยิง มีคนไล่เรามาแน่เลยวะ โอเคไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว let's go let's go เฮ้ยเอารถยนต์ดีกว่าคันนี้แรงคันนี้แรง ขอยืมรถหน่อย นี่ครับเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีตังค์ซื้อรถครับต้องยืมกันเนี่ยแหละครับนี่คือ sharing economy นะ thank you <laughs> sharing รถยนต์เลยนะ sharing economy ไงเป็นเทรนด์ใหม่นะเทรนด์ใหม่ sharing economy โอเค มาแล้วมาแล้วโอ้โหคันไงหัวหน้าแก๊งเลยเปล่าเนี่ย นี่แน่ยิง แล้วก็ทับนี่ แหม่แก๊งนะ ลูกจ้างแก๊งค้ายานะ งานดีๆมีไม่ทำนะ เดี๋ยวเร็วๆไปแล้วไปแล้วไอ้ตัดดิฟดิฟไปเอาโคเคนนะครับ เฮ้ยรถสปอร์ตแลมโบกินี่เอ้า ว่าจะยืมซะหน่อยเฮ้ยเจอละเจอละไอ้สัตว์ รถกระบะเอ้ยรถสปอร์ต คันไหนดีวะคันหน้าหรือคันหลังดี เฮ้ยอย่าเพิ่งไปโอ้โห ที่ไม่ได้ขับสักคันเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้แหละจะเอาคันนี้ เฮ้ยมันมาไอ้แก๊งค้ายานี่ก็มา จะยืมรถแลมโบกินี่อยู่อย่าเพิ่งยุ่ง อ้าวคันไหนไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยคันนู้นคันนู้นเราต้องเอามาให้ได้นะไม่เอาปล่อยเถอะ โอ้แม่งกำลังจะได้แล้วเชียวมีแก๊งค้ายามามาช่วยซะก่อนนะครับ อดยืมเราอดยืมแลมโบกินี่มาขับเลย คันนี้ก็ได้วะ อืม ไกลละไกลละ เฮ้ยจอดก่อนจอดที่นี่แหละ ปฏิบัติการแก๊งค้ายาอยู่นู่น มันตามเรามาคนหนึ่ง ต้อนรับด้วยกระสุนปืนนะ มาแล้วนั่นไงนี่ headshot ล้มเลย โอเคครับมีเสียงกรีดร้องไปทั่วนะ ไปเร็วกลับเข้าบ้านนี่มันเคอร์ฟิวแล้วไป เฮ้ยเชี่ยแม่งมาละไหนวะ นี่ <laughs> เอาเฮ้ยลุกดิลุกดิโอ้เรียบร้อย เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วว่าเรามาไอสัตว์เอ้ย แม่ง แม่งมาละไอ้นี่ลูกน้องก็มาจัง นี่แน่ไม่ต้องมา ไปบุ๊บผ่าน work ผ่าน work from home บ้าง แม่งมากันเยอะจังแค่นี้ก็จะตายอยู่ละไหนวะ บอก fuck hand แล้ววะโอเคนะครับได้เวลาใช้ท่าไม้ตายของเรานะ นี่นะครับ เนตรโลกัน เห็นหมดนะครับ นี่เห็นมาแต่ไกล เรียบร้อยคว่ำ เนตรโลกันนะครับนี่นะมึง เนตรโลกันเฮ้ยเชี่ยละอยู่ไหนวะ ไหนวะเอาไม่เห็นไม่เห็นสักตัวแสดงว่าไม่อยู่อะ ไหนวะเฮ้ยทำไม ทำไมเราไม่เห็นวะ เอาออกดิ อ้าวผิดตึกนี่วะ เออข้อเสียของการใช้แว่นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เห็นทิศทางอะไรมาก อืม อ๋อตึกนี่เองปะโถ นี่แน่ headshot นี่ headshot แตกแตกแตก โยโย มาสิวะโผล่หัวมาเลยนี่แน่โผล่หัวไปซ้ำไปซ้ำ นี่เอ้ยตายยังวะ อืม แก๊งค้ายานะ มาเปล่าวะมันดักรอที่หัวมุมถนนนะมันมาเปล่าไปมันมามันมาวะ มันดักรอมันดักรอมาละมาละ มันมาละ นี่แน่ต้อนรับด้วยความอบอุ่นนะ โอเคไปบุก เฮ้ยมาละเฮ้ยเชี่ยแม่งตกใจ นี่นะครับเนตรโลกัน ตายละ นี่นะครับ มีเปล่าไม่มีนะครับโอเค เรามาคนเดียวนะครับก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แหละ ดูว่ามีใครอยู่เปล่าวะ โอเคครับเอาออกไม่มีละ ปิ๊บ สุดยอด พร้อมวอจริงๆครับชุดนี้ ชุดนี้ชอบว่ะไป คิดถูกจริงที่ซื้อนะ โอเค เราจะต้องไปขโมยยาสุดท้ายนะเอ่อที่ไหนวะนี่นี่คืออะไร อะไรสักอย่างนะสารเคมีไป เราก็จะเสร็จภารกิจแล้วครับ ปัญหาคือเราจะเปลี่ยนปืนยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยรถสปอร์ตไม่เป็นไร นี่คว่ำเลยนะครับแก๊งค้ายา นี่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 ตายยังตายละไป ขอยืมมอไซค์หน่อยนะ เฮ้ยอันนั้นมันรถสปอร์ตหรือเปล่าวะ เฮ้ยรถสปอร์ตนี่ยิงก่อน จะเอารถสปอร์ตเอารถสปอร์ตมารถรถสปอร์ตรถสปอร์ต ไอ้ยะ ขอโทษนะที่ยิงผิด ลง เฮ้ยมันยิงนี่แหละคว่ำซะ นี่ทับ สาหัสเลยสิน้องไม่เป็นไรไปเบิกนะ ไปละพี่ไปละ แม่รถสปอร์ตเว้ยโคตรเท่อะ นี่มันรถสปอร์ตยี่ห้ออะไรวะเฮ้ยมอไซค์ชนเอ้ยไม่โดนเลยแต่ก็จะชนซะหน่อยเฮ้ยแม่งมันยิงว่ะ นี่นะครับ เอ้ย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  นี่แน่คว่ำเลย หวัดดี นี่เรียบร้อยนะครับ แม่งโอ้โหนี่มันจ้างคนมากี่คนวะเนี่ยเห็นมาตลอดเลยเว้ย ไม่ไหวละหนีก่อน นี่ครับรถสปอร์ตวู้ เฮ้ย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  นี่ล้มล้มครับล้มเออรู้ละเราจะไม่ฆ่ามันเพราะถ้าเราฆ่ามันเดี๋ยวมันจะมาอีก เอาเรายิงให้มันล้มด้วยไม่เสียเวลาด้วย อ้าวเฮ้ยอะไรวะอุตส่าห์ไว้ชีวิตยังมีคนใหม่อีกเหรอเนี่ย แม่พวกนี้ไม่หลาบจำเอ้ย นี่ครับโอ้ยโดดโดดโดด นี่ครับ drift drift Fast and Furious มาละยิงมันเลย โอ้โหมันยิงแม่นว่ะ ยิงเฉียวเนี่ยดีถ้าโดนหัวโดนหัวนัดเดียวคือ game over เลยนะครับ ไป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  เว้ยมาแล้วอืม ไอ้เชี่ยแม่ง อืมเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด นี่ยิงหงายนะครับ สาหัสเลยน้อง อ๋อบ้านหลังนั้นหรือเปล่าวะ เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยมันเห็นละไอสัตว์มันเห็นเราแล้วไอเหี้ยเอ้ยมันเห็นเราแล้ว หลบหลบมันยิงแล้วมะมันยิงเราแล้วฟิวฟิวฟิวเนี่ย เอ้ย นี่ เรียบร้อย ไป บุก ไปเลยครับ go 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 ไหนวะ ยิงมันยิงมัน ยิงมันก่อนยิงมันก่อน โอ้ยแม่งเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนไอ้สัตว์ นี่นะยิงมันก่อน เฮ้ยอยู่ไหนวะ มาจากด้านหลังหนึ่งคนหรือเปล่า ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน เฮ้ย นี่นะด้านหลังหนึ่งคน แป๊บนึงนะครับเราโทรศัพท์ก่อน
Come here now, end your suffering. Ass wank! Yo, watch out! L O S T!